ตอนนี้กำลัง เอ่อกินข้าวกันนะครับ บรรยากาศกินข้าว ไปดูบรรยากาศโรงทานซะหน่อย โอเค โอเคโอมีวีเลยเนาะโอมีโอมีโอเคเป็นไรกว่าแล้ว พอโอมี กว่าแล้วโรงทานเนาะ นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ นี่เป็นของ ของแม่บ้านของนาคี ฮะ มาอีแต่วิดีโอแล้วลอยนะแล้วยูทูบอ่ะ เดี๋ยว โรงทานโรงทานโรงทาน โรงทานโรงทาน เป็นบรรยากาศโรงทานโอ้บรรยากาศคึกคักมาก
โอ้
โรงทานใช่ นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับโอ้คึกคักมาก คนเยอะ
Ủa là nhá.
ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังโรงทานนะครับมาดูบรรยากาศ
เอาน้ำแข็งมาอีกค่ะ
นี่
สาธุสาธุทุจ้ากับพวกมึง
นี่นี่นี่
สาธุก่อนสาธุก่อน
นี่สาธุอี
สาธุ
สาธุโรงทาน